สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของเที่ยวบินลำหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้าไปปารีสแต่ทว่าพวกเขากลับถูกจู่โจมโดยแวมไพร์สาวสามตนซึ่งจะประกอบไปด้วยลูอิส ชาร์ลอตและนอร่าดูเหมือนว่าลูอิสนั้นกำลังตามหาดวงใจแสนสวยของเธอแต่ในท้ายที่สุดแล้วพวกเธอก็ต้องผิดหวังพวกเธอจึงได้จัดการฆ่าคนยกเครื่องบินไม่เว้นแม้แต่กระทั่งกัปตันก่อนที่จะพากันกระโดดลงมาบนพื้นโลกภาพได้ตัดมาที่หัวขโมยอย่างเลน่าที่กำลังวิ่งหนีการจับกุมของตำรวจเจ้าหน้าที่ทอมก็จะจับเธอได้แล้วแต่ทว่าเลน่านั้นก็สามารถกระโดดลงจากสะพานลงไปบนเรือและหนีการจับกุมไปได้สำเร็จทำให้ทอมนั้นถึงกับหัวเราะออกมาในความซื่อบื้อของตัวเองเลน่าได้เอาบัตร เอ ที เอ็ม ที่เธอขโมยมาได้ไปลองกดเงินที่ตู้ของธนาคารแต่ผลปรากฏว่าภายในบัตรนั้นกลับมีเงินเพียงนิดเดียวตกดึกคืนนั้นเลน่าได้เดินเข้าไปเล่นในสวนสนุกร้างซึ่งเป็นแหล่งรวมสายปาร์ตี้ของพวกใต้ดินโดยที่สถานที่แห่งนี้นั้นเป็นของแวมไพร์สามสาวและผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปโดยคนที่คัดเลือกบุคคลให้เข้าร่วมงานปาร์ตี้ก็คือลูอิสและมีนอร่าคอยเป็นดีเจเปิดเพลงส่วนชาร์ลอตนั้นชอบอยู่สงบสงบมากกว่าดูเหมือนว่าลูอิสนั้นจะค้นพบดวงใจของเธอแล้วเธอรู้สึกถูกชะตากับเรน่ามาเป็นพิเศษลูอิสได้เข้ามาเต้นยั่วยวนใส่เลน่าแล้วชักชวนเธอไปดื่มต่อด้วยกันซึ่งนั่นก็ทำให้ชาร์ลอตไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ลูอิสนั้นได้ฉวยจังหวะในตอนที่เลน่าเข้าห้องน้ำโดยการแอบย่องเข้ามากัดคอเธอจากทางด้านหลังเลน่าที่ได้เจอแบบนั้นเข้าไปถึงกับตกใจกลัวเธอพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปจากลูอิสหลังจากนั้นเลน่าก็เริ่มมีอาการแปลกๆแผลรอยกัดที่คอของเธอเริ่มจะดูเน่าส่วนตัวเธอเองนั้นก็มีอาการแพ้แสงอย่างรุนแรงเลน่าเริ่มรู้สึกกระหายเลือดและของดิบๆก่อนที่เธอจะพบว่าตัวเองไม่มีเงาในกระจกแล้วเลน่าจึงได้ตัดสินใจย้อนกลับมาหาลูอิสที่สวนสนุกร้างเธอร้องไห้โวยวายและตะโกนด่าลูอิสว่าลูอิสนั้นทำอะไรกับร่างกายของเธอชาร์ลอตที่ไม่อยากเสียเวลาจึงบอกให้ลูอิสใช้ยาวิเศษกระตุ้นความทรงจำให้กับเรน่าซึ่งราวกับว่าครั้งหนึ่งพวกเธอเคยพบเคยเจอกันมาก่อนหลังจากนั้นแวมไพร์สามสาวก็พาตัวเลน่ามาส่งให้กับพวกแมงดาที่ซ่องเลน่าที่ถูกพวกมันรุมอัดอยู่หลายทีซึ่งเธอก็พยายามสู้กลับจนได้ลิ้มรสเลือดของแมงดาคนหนึ่งที่เธอทำร้ายหลังจากนั้นพลังแวมไพร์ของเรน่าก็ได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแต่ทว่าพวกแมงดากลับระดมยิงเข้าใส่เธอจนร่างของเลน่านั้นก็ได้ไปกระแทกกำแพงหลังจากนั้นพวกของลูอิสก็เข้ามากู้สถานการณ์พวกเธอได้เข้ามาลงมือฆ่าแมงดาจนเหี้ยนก่อนที่จะจุดไฟเผาพวกมันจนตายหมดทุกคนในเช้าวันต่อมาพวกตำรวจได้มาถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทอมได้พบกับกล้องตัวจิ๋วที่แอบซ่อนอยู่ในหลอดไฟ จึงได้จัดการเอามันกลับไปที่โรงพักเพื่อกู้ภาพ ทางด้านของลูอิสนั้นก็คอยดูแลเลน่าเป็นอย่างดี เธอคอยเสิร์ฟเลือดให้เลน่าดื่มและหาน้ำให้อาบ หลังจากนั้นรอยแผลตามเนื้อตามตัวของเลน่าก็หายไปทำให้เลน่ารู้สึกตกใจกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ แต่ทว่าในตอนนี้เธอไม่ได้หวาดกลัวมันอีกต่อไปแล้ว เลน่ากลับเริ่มชอบมัน และหลงใหลไปกับพลังแวมไพร์ ภาพที่ตัดมาที่ทอมอีกครั้ง เขาพยายามกู้ภาพจากกล้องตัวจิ๋วว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ ซึ่งกล้องตัวนั้นไม่สามารถจับภาพของพวกแวมไพร์ได้ จึงทำให้ทอมรู้สึกแปลกใจมากว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ ทางด้านของเลน่าเธอก็ได้รับของขวัญสุดพิเศษจากลูอิส ทั้งชุดราตรีแสนสวยและรถลัมโบกินี่ พวกเธอได้พากันขับรถไปที่ห้าง แล้วเลือกช็อปข้าวของสุดหรูได้อย่างตามใจนึก ดูเหมือนว่าชาลอตนั้นจะมีปมเกี่ยวกับเด็กทารก ก่อนที่ลูอิสจะเข้ามาปลอบใจเธอ แล้วบอกกับชาลอตว่าเรื่องมันผ่านไปนานหลายปีแล้ว หลังจากนั้นพวกแวมไพร์ก็พากันไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารสุดหรู ลูอิสได้อธิบายให้เลน่าฟังว่าที่ยุโรปของเรามีแวมไพร์สาวทั้งหมด สี่สิบ ตน และทั่วทั้งโลกใบนี้มีแค่ไม่เกินร้อยเท่านั้น เลน่าที่สงสัยจึงได้ถามว่า ทั้งๆที่แวมไพร์สามารถสืบทอดกันได้ด้วยการกัด ทำไมจำนวนประชากรของแวมไพร์ถึงมีเท่านี้ ลูอิสจึงได้อธิบายว่าเมื่อก่อนนี้แวมไพร์นั้นมีทั้งเพศชายและเพศหญิง ก่อนที่พวกแวมไพร์ผู้หญิงจะคิดขึ้นมาได้ว่า จริงๆแล้วพวกเธอไม่จำเป็นต้องมีแวมไพร์เพศชาย พวกนั้นทั้งบ้าคลั่งกระหายเลือดและทำตัวกร่าง หลังจากที่กำจัดแวมไพร์ผู้ชายจนหมดแล้ว พวกแวมไพร์สาวก็ได้ตั้งกฎขึ้นมาเองว่า พวกเธอจะไม่ทำการแพร่เชื้อให้กับพวกผู้ชายอีกต่อไป เราจะไม่มอบพลังและชีวิตอมตะให้กับพวกปัญญาอ่อน และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมจำนวนประชากรของแวมไพร์ถึงมีเท่านี้ และมันก็ช่วยทำให้พวกเธออยู่รอดมาได้จนถึงปัจจุบัน เลน่าเริ่มรู้สึกหลงใหลไปกับชีวิตใหม่ของเธอ ก่อนที่เธอจะถูกลูอิสนั้นดึงตัวเข้ามาจูบ เลน่าที่ตกใจจึงเผลอกัดปากของลูอิสจนเลือดไหล แล้วทำให้ลูอิสถึงกับหัวเสียแล้วเดินหนีไป หลังจากนั้นเลน่าก็กลับมาหาแม่ที่บ้านในรอบหลายเดือน เธอจัดการเก็บข้าวของตัวเองเพื่อย้ายไปอยู่กับแวมไพร์ แต่ทว่าเลน่านั้นก็ได้พบกับทอมที่ได้มาดักรอเธออยู่แล้ว ดูเหมือนว่าทอมนั้นจะแอบมีใจให้กับเลน่าอยู่ไม่น้อย ซึ่งเลน่าเองก็รู้สึกดีกับทอมเช่นกัน ทอมได้ชักชวนเลน่าไปดื่มกาแฟด้วยกัน ท่ามกลางสายตาอิจฉาและริษยาของลูอิสที่ได้เห็นพฤติกรรมทุกอย่างของเลน่าและเริ่มไม่พอใจ เลน่าที่ได้เห็นแบบนั้นจึงรีบขอตัวกลับ ก่อนที่เธอจะบอกกับทอมว่าอย่าติดต่อเธออีก เพราะว่าเธอมีแฟนแล้วและแฟนของเธอขี้หึงมาก เลน่าได้แอบบอกกับทอมว่านี่เป็นทางเดียว ที่จะทำให้เธอหลุดพ้นจากชีวิตสุดบัดซบของเธอไปได้ หลังจากนั้นเลน่าก็กดรีโมทรถลัมโบกินี่เพื่อให้เห็นสถานะระหว่างเธอกับทอมที่แตกต่างกัน หลังจากนั้นพวกสาวๆก็แอบเข้ามาเล่นน้ำในห้าง มีรปภสองคนที่เดินมาเห็นพวกเธอเข้า พวกเขาจึงได้จัดการไล่พวกเธอให้ขึ้นมาจากสระ นอร่าจึงได้จัดการเข้าไปยั่วยวนพวกเขา โดยการถอดบิกินี่ออกและชวนพวกเขามาเล่นน้ำด้วยกัน รปภที่เห็นแบบนั้นก็อดใจไม่ไหวรีบกระโดดน้ำทันที เลน่าได้ถามลูอิสว่าพวกเธอจะไม่ฆ่าพวกเขาใช่ไหม แต่พูดยังไม่ทันขาดคำนอร่าก็จัดการฆ่ารปภคนหนึ่งจนตายรปภอีกคนที่เห็นแบบนั้นจึงรีบว่ายน้ำหนีเลน่าพยายามว่ายน้ำตามไปเพื่อช่วยเหลือเขาแต่ทว่าชาลอตนั้นก็ใช้กระดาษหนังสือจัดการปาดคอเขาจนเลือดพุ่งกระฉูดเลน่าได้วิ่งเข้ามาดูอาการของรปภเธอพยายามบอกให้สามสาวช่วยเรียกรถพยาบาลทีนอร่าได้เห็นรปภทรมานจึงตั้งใจจะฆ่าเขาให้มันจบๆไปก่อนที่ลูอิสนั้นจะเข้ามาขวางเธอเอาไว้เพื่อปล่อยให้เลน่าได้เห็นรปภขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาของเธอเลน่าที่รู้สึกรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอจึงได้ตัดสินใจหนีกลับโรงแรมทั้งที่ตัวเปื้อนเลือดเลน่าได้ตัดสินใจโทรกลับไปหาทอมตามนามบัตรที่เขาให้เธอเอาไว้แต่เลน่านั้นก็ยับยั้งชั่งใจและไม่กล้าบอกอะไรทอมเพราะเกรงว่าเขาจะเดือดร้อนฟากของทอมนั้นก็ได้จับตัวแมงดาคนหนึ่งมาได้ซึ่งมันคือคนที่รอดตายจากเหตุการณ์สังหารหมู่ของแวมไพร์ในตอนนี้มันกำลังช็อกและบอกทุกคนว่ามันเห็นปีศาจมันยืนยันว่าตัวเองไม่ได้บ้าและไม่ได้เล่นยาด้วยมีปีศาจสาวสามสี่คนเข้ามาฆ่าเพื่อนๆของมันอีกทั้งยังขโมยรถลัมโบกินี่ของมันไปด้วยเมื่อทอมได้ยินคำว่ารถลัมโบกินี่เขารู้ได้ทันทีเลยว่าจะต้องตามเรื่องนี้กับใครทอมได้แจ้งให้หน่วยสวาทบุกเข้ามาที่โรงแรมของเลน่าแล้วจัดการวางกำลังล้อมโรงแรมเอาไว้พวกเขาได้กระจายกำลังค้นหาตามห้องต่างๆโดยที่พวกแวมไพร์นั้นพากันซ่อนตัวอยู่บนกำแพงแต่ทว่าชาลอตนั้นกลับรอเผชิญหน้ากับพวกตำรวจเธอได้จัดการฉีกกระชากและฆ่าพวกตำรวจจนตายทั้งหมดหลังจากนั้นพวกของลูอิสก็เปลี่ยนรถคันใหม่เพื่อที่จะขับหนีพวกเธอได้เตรียมการติดฟิล์มดำเพื่อปกป้องตัวเองจากแสงแดดที่จะมาแผดเผาชาลอตนั้นได้โดนทอมที่ตามมาสมทบจัดการยิงเข้าใส่เธอจนตกหน้าต่างลงมาจึงทำให้เธอนั้นหนีไปขึ้นรถของลูอิสได้ทันนอร่าที่ขับตามมาได้ขับรถพุ่งเข้าชนกับรถตำรวจจนรถของเธอพังและไปต่อไม่ได้เธอพยายามเอาชีวิตรอดหนีออกมานอกรถแต่ทว่าแสงแดดก็แผดเผาร่างกายของเธอชาลอตที่ได้เห็นเพื่อนของตัวเองกำลังจะตายเธอจึงได้ร้อนรนที่จะลงไปช่วยแต่ลูอิสก็ห้ามเธอเอาไว้ซึ่งถ้าหากชาลอตลงไปเธอเองก็ไม่รอดเหมือนกันในตอนนี้รถของพวกเธอถูกตำรวจยิงจนพรุนไปทั้งคันนอร่าได้กรีดร้องออกมาด้วยความทุกข์ทรมานจากร่างกายของเธอที่ถูกแสงแดดแผดเผาลูอิสที่ไม่มีทางเลือกจึงได้ตัดสินใจกระทืบคันเร่งแล้วหนีไปรถของเธอที่ชนเข้ากับคานกั้นจนทำให้กระจกแตกแล้วทำให้แสงแดดสาดส่องเข้ามาใส่พวกแวมไพร์ลูอิสที่มองทางไม่ได้จึงได้บังคับรถมั่วจนรถพุ่งเข้าไปชนกำแพงของสถานีรถไฟใต้ดินหลังจากนั้นทอมก็รีบขับรถตามมาแต่ผลปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ที่รถแล้วทั้งสามสาวได้รีบหนีขึ้นรถไฟใต้ดินโดยมีทอมที่ได้ติดตามพวกเธอมาด้วยทอมตั้งใจจะยิงชาลอตที่เป็นคนร้ายก่อนที่ลูอิสจะโผล่มาที่ด้านหลังของเขาลูอิสนั้นตั้งใจจะฆ่าทอมให้ตายแต่ทว่าเลน่าก็ตะโกนห้ามเอาไว้ระหว่างนั้นรถไฟก็ใกล้ออกจากอุโมงค์เต็มทีแล้วพวกแวมไพร์จึงได้พากันทุบหน้าต่างและปีนหนีออกไป ท่ามกลางความตกตะลึงของทอมและผู้โดยสารที่ไม่คิดว่าพวกเขาจะได้เผชิญหน้ากับแวมไพร์ตัวเป็นๆในตอนนี้ลูอิสโมโหเลน่ามากๆที่เธอให้การช่วยเหลือตำรวจอย่างทอมลูอิสโทษเลน่าว่าเป็นคนพาตำรวจมาหาพวกเราเลน่าก็เลยปฏิเสธว่าไม่ใช่ฉันก็ในเมื่อพวกเธอไล่ฆ่าคนทุกวันมันแปลกด้วยเหรอที่ตำรวจจะตามไล่ล่าพวกเธอคืนพวกเธอทิ้งหลักฐานเอาไว้เกลื่อนกลาดคิดว่าพวกตำรวจโง่หรือไงที่จะไม่เห็นหลังจากนั้นชาลอตก็ได้เข้ามาห้ามศึกเอาไว้ชาลอตได้บอกกับทุกคนว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องไปจากเมืองนี้แต่ก่อนหน้านั้นเธอขอเวลาไปลาลูกของเธอสักก่อนตอนนี้ลูกสาวของชาลอตได้อาศัยอยู่ในบ้านพักของคนชราถึงแม้เวลาจะล่วงเลยมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วก็ตามแต่ทว่าลูกของชาลอตนั้นก็ยังคงจำแม่ได้ไม่เคยเปลี่ยนลูกสาวของชาลอตนั้นเจริญเติบโตและแก่ตัวตามปกติในขณะที่ชาลอตนั้นไม่เคยแก่ตัวไปแม้แต่วันเดียวเธอทำใจยอมรับไม่ได้กับเรื่องพวกนี้มานานมากแล้วและเธอก็ไม่มีทางที่จะทอดทิ้งลูกของเธอไปได้ชาลอตได้ตัดสินใจขังลูอิสเอาไว้แล้วยอมเดินออกมารับแสงแดดเพื่อฆ่าตัวตายเพื่อจบชีวิตแวมไพร์ที่แสนจะทรมานของเธอหลังจากนั้นเลน่าก็ได้เดินทางมาหาทอมเพื่อบอกลาเธอบอกกับทอมว่าเธอจะไปจากเมืองนี้และเขาจะไม่มีทางได้พบกับเธออีกทอมจะได้บอกเลน่าว่าเขารู้แล้วว่าเธอไม่ใช่มนุษย์พวกตำรวจได้พากันบุกเข้ามาที่บ้านของทอมแต่ทว่าก็ถูกเลน่าจัดการจนเกลี้ยงในขณะที่เลน่ากำลังจะฆ่านายตำรวจคนหนึ่งทอมก็เข้ามาห้ามเธอเอาไว้และบอกให้เลน่ากลับตัวกลับใจซะเลน่าที่ชะล่าใจจึงได้ถูกตำรวจจับตัวได้ในที่สุดทั้งสองคนได้ถูกจับตัวไปขังเอาไว้ในห้องขังเดี่ยวตำรวจคู่หูของทอมได้บอกกับเขาว่าพวกเราจำเป็นต้องทำแบบนี้จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่านายไม่เกี่ยวข้องไม่นานหลังจากนั้นลูอิสก็ได้บุกเข้ามาที่โรงพักเธอได้จัดการฆ่าตำรวจทั้งหมดด้วยความโกรธแค้นก่อนที่ลูอิสจะเดินเข้ามาคุยกับเลน่าว่าถ้าเลน่านั้นตัดสินใจเลือกทอมเธอจะมีชีวิตอยู่กับเขาได้ไม่เกินหกสิบปีและที่เหลือหลังจากนั้นก็คือความทุกข์ทรมานไม่มีใครรับรู้เรื่องนี้ได้เท่ากับพวกเราอีกแล้วทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตของพวกเราไม่ว่าจะเป็นมิตรศัตรูหรือคนที่รักพวกเขาล้วนแก่ตายไปตามธรรมชาติไม่มีมนุษย์คนไหนอายุยืนยาวได้เป็นร้อยๆปีเช่นเดียวกันกับพวกแวมไพร์ที่ต้องหาคู่ที่จะได้อยู่เคียงคู่กันตลอดไปลูอิสได้ถามเลน่าว่าเธอรักฉันไหมซึ่งถ้าเลน่าเลือกทอมเธอก็จะจัดการฆ่าทอมตั้งแต่ตรงนี้เพื่อที่เลน่าจะได้ไม่ต้องทรมานใจในระยะยาวเลน่าจะได้โกหกออกไปว่าเธอรักลูอิสและขอร้องให้ลูอิสช่วยชีวิตทอมด้วยลูอิสที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้ลั่นไกใส่ทอมไปหลายนัดเลน่าที่ได้เห็นแบบนั้นจึงได้กระโจนเข้าใส่ลูอิสสองแวมไพร์สาวได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดก่อนที่เลน่าจะตัดสินใจพุ่งเข้าชาร์จลูอิสจนทะลุออกไปนอกหน้าต่างโชคยังดีที่เลน่าสามารถจับราวเหล็กเอาไว้ได้ทันทำให้ลูอิสโดนแสงแดดแผดเผาจนร่างสลายเลน่าได้รีบย้อนกลับมาดูอาการของทอมในตอนแรกเธอตัดสินใจที่จะกัดคอเขาเพื่อเปลี่ยนให้ทอมกลายเป็นแวมไพร์เหมือนกันกับเธอแต่ทว่าในท้ายที่สุดเลน่าก็ไม่ทำเธอไม่อยากให้ทอมต้องกลายมาเป็นแวมไพร์ที่ปราศจากความรู้สึกและต้องทุกข์ทรมานแบบเดียวกันกับเธอ เลน่าจะได้จูบลาทอมไปหนึ่งที ก่อนที่จะปล่อยให้เขาตายอย่างสงบ หลังจากนั้นเลน่าก็จากไปเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเธอ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังสยองขวัญดราม่าแนวแวมไพร์ที่ไม่ได้มีพลังเลิศหรูอลังการอะไรทำนองนั้น แต่กลับแฝงไปด้วยประเด็นในโลกของความเป็นจริง และเหตุผลต่างๆที่อธิบายได้ว่าทำไมตอนนี้แวมไพร์ถึงมีแต่เพศหญิง หรือการที่พวกเธอไม่มีวันตายก็คือความทุกข์ทรมาน และถึงแม้พวกเธอจะเป็นอมตะ แต่ทว่าแสงแดดนั้นก็สามารถฆ่าพวกเธอได้อยู่ดี เพราะงั้นการมีชีวิตอยู่แบบจำนวนน้อยๆและไม่แพร่กระจายเชื้อแวมไพร์ให้กับใคร จึงเป็นทางเลือกที่ถูกต้อง และทำให้พวกเธอมีชีวิตยืนยาวมาได้จนถึงตอนนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเธอสร้างมาต้องพังทลาย เพราะผู้หญิงที่มีชื่อว่าเลน่าเพียงคนเดียว ซึ่งตรงนี้เลน่าไม่ได้ผิดอะไรนะครับที่เธอจะรักทอม เพียงแต่เธอยังคงอ่อนประสบการณ์และไม่เข้าใจว่า การที่ต้องอยู่คนเดียวหลังจากที่ทอมตายแล้วมันเป็นยังไง เป็นภาพยนตร์สยองขวัญดราม่าแนวแวมไพร์จากประเทศเยอรมนีที่ทำออกมาได้อย่างสนุกลงตัวสำหรับใครที่ชอบแนวแวมไพร์อยู่แล้วไม่ควรพลาดครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง We Are the Night.